สี สีสิทธิภาพรบวรดีเลกอเนกเตโส เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเฝ้าอยู่ทากังบอน เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ทิศอุดร ค่อนควงควงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า จาตุมหาราชิกาบอนทิพพร้อม เป็นองค์จอมเท้าจัตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา ผู้ข่าวายย่อใส่เกาลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างพองเท่าบารมี ได้เป็นสีสีมันเมืองสวรรค์คุ้มควงข้าจักย่อมาลาดวงอันประเสริฐ ทูบเทียนพร้อมลำเลิศย่อแตงเดาดาแยงแต่งคายอ ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนขาบ เสินลงภาพของขี่หายกำคู่สิง ย่อคู่อันลำยิงมาบักเขียวนินขบสิ่งเพียพอม ข้าถวยน้อมสกาวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ